โดนอะไรมา
ก๋วยเจ๋งมันชนล้ม
เล่นกันละสิ
ไม่ได้เล่น มารดน้ำอยู่เฉยๆมันก็มาชน
เพื่อนแค่หยอกนะ เป็นลูกผู้ชายมันต้องเข้มแข็ง จะร้องไห้ทำไม
แต่ก๋วยเจ๋งมันไม่ได้เล่นนะพ่อ มันแกล้งจริงๆ
เรื่องของการบูลลี่ในเคสของเรื่องนี้ก็มีเรื่องของการบูลลี่ด้วยซึ่ง หลายคนผู้ใหญ่หลายคนเข้าใจว่าเด็กเขาแกล้งกันเขาล้อกันเขาเล่นกันแรงๆหน่อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมชาติเพราะว่า ตอนสมัยที่ผู้ใหญ่เป็นเด็กๆก็โตกันมาแบบนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ สร้างความ healthy ให้กับอีกฝั่งเลยคนโดนบูลลี่ไม่เคยสนุกอะค่ะคนโดนบูลลี่จะถูกสร้างบาดแผลทางใจซึ่งสิ่งนี้น้อยคนมากจะถูกเห็นจากข้างนอกเจ้าตัวเธอเขาจะรู้ว่าเขาแย่แค่ไหนเพราะฉะนั้น เราควรที่จะให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มากๆเล่นกันไม่เท่ากับแกล้งกันแกล้งกัน หยอกกันไม่เท่ากับเล่นกันเพราะฉะนั้นมันมีเส้นบางอย่างการเล่นกันไม่ควรจะสร้างความรุนแรงทางใจให้กับอีกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราพบเห็นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเราก็คอยตักเตือนหรือว่าถ้าสมมติว่าลูกหลานเราหรือว่า คนใกล้ตัวเราที่เราดูแลอยู่เขามาบอกเราว่าเขาโดนบูลลี่ อย่าเพิ่ง treat มันว่าเป็นเรื่องเล็กๆโอ้ยก็ทนไปป่ะใครๆก็โดนอะไรแบบเนี้ยนี่เป็นสิ่งที่ เราเหมือนสร้างบาดแผลเพิ่มให้กับคนที่เพิ่งโดนบูลลี่ค่ะคือเขาถึงขนาดพาตัวเองเดินมาขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้ใหญ่นั่นแปลว่า เขาต้องการตัวช่วยละเขาพยายามจัดการตัวเองมาแล้วประมาณนึง เพราะฉะนั้นฟังเขาหน่อยแล้วก็ยอมรับหน่อยว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา เราก็จูงมือแล้วก็ปรึกษากันว่าเราไปปรึกษาใครดีที่เขาจะสามารถช่วยให้ไกด์ไลน์ หรือถ้ามันมีบาดแผลทางใจ เราจะหาคนที่มาช่วยเยียวยาใจยังไง มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นหลากหลายสาขาในเรื่องเราก็จะเจอหมอวิบางในเรื่องเราจะรู้ว่ามีนักสังคมสงเคราะห์ในเรื่องเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆมีหน่วยงานเหล่านี้คอย support อยู่เพราะฉะนั้นค้นหาข้อมูลและเอื้อมไปหาคนที่รู้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องผ่านพ้นสถานการณ์ยากๆในชีวิตด้วยตัวเองลำพังเสมอไปอย่ายอมค่ะอย่ายอมให้ความไม่โอเคมันครอบซึ่งความไม่โอเคเป็นเรื่องปกติไม่โอเคมันก็ไม่ได้แย่นะคะแต่ถ้าไม่โอเคจนถึงจุดว่าแบบ เบื่อล้าเหนื่อยล้าอยากที่จะจัดการกับตัวเอง เอื้อมมือเข้าหาคนที่เขาพึ่งพาได้ แบบนี้ดีกว่าค่ะ